กาคนนี้สองเทีย
อย่ามาตำกล้องข่อยเล่นพุ่นลบไปพุ่น เอ้า อันนี้ออก
สองเทีย
ออก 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 โอ้ไม่รู้
เอาละละพอแล้วพอแล้ว
โอ้
เอาพอย่อมแล้วมันสิข้อหักก่อน
เศร้าหล่าเศร้ามึงจะข้อหักย้อนบอยสิได้ใส่เลย
ให้เป็นพวงอ่ะมันนี่พ่อให้อีกมดนึงเหนียว
บักลาวไปโรงเรียนเนอะไปฝากอีแม่ไว้เด้อครับ โอ
โอ้
ขอบ้คุณก่อ
ย
เอาปรบมือแน
น
่
โอ้ยอยู่บ้านไหนล่ะมาสัมภาษณ์กันน่ะ
บ้านหนองปัญญาครับ
มี
บ้าน เดี๋ยวบ้านไหนก่อน
บ้านหนองปัญญาครับ
น้องมัญญาน้องมัญญา
บ้านน้องมันหยาเป็นบ้าเบิดบ้านถือจังเลย
มัน
ใช่โท
บ่แมนเพิ่นมักมวนเหมิดบ้าน
โอ้ย
เพิ่นพาหลานมาเบิงนี่เห็นบ่
ขันบ้านข่อย
มักมวนเหมิดบ้าน
ขันบ้านข่อยบ่ได้ว่าบางมวนเด่น
เออ
มื้อนี้บักลามากับไผ
มากับแม่ครับ
โอ้ใส่อีแม่เด้
มึงไม่มี
โอ้นั่นเองอีแม่อันอีพ่อดิ
โอ้
พ่ออยู่หลังคนน้อยครับ
โอ้พ่อเป็นคนไหว้ติ
บังลามานี่ลูกมานี่
เอาอีหลี
มานี่แม่ถามเนี่ย แม่มึงมีผัวจะคน
นะ
หนึ่งครับ หนึ่งครับ
เออ
เออรอดตัวไป
โอ้อีพ่อเป็นคนไหว้อยู่ใจก็ลอยบ่
แม่ครับ
เอา
อันไหนพ่อถามเนี่ย
อันนี้บ่รู้เด้
อัน ย่ำอีพ่อเมียเฮียนอีพ่อเว้าพื้นหัวหน้าบ่
บัวครับส่งให้แม่ครับ
อันไหนก็
ส่งให้แม่ครับ
โอ้ส่งเงินให้แม่
ครับ
อันหัวหน้าคณะนี้รอบ่
รอครับ
เมียหัวหน้ารอบ่
สวยสวย
โอ้สัวรอบ่
โอ้มันย่องเป็นน่ะ
มึง
ลูกผู้ใดล่ะ
เอาให้ลูกเขาอีกซะโอ้ หมอนี่เว้าเขาทาเว้ย
โอ้ย
มึงก็ใช้มันยองกินเป็นแล้วบอกปอบ
สิ อันยกข้อสิบ่เบิดสติมื้อนี่
เบิดแอดแหลดได้ปะเนี่ย
เอาอันนี้บ่รู้ได้ค่ะบ่ได้แท้พอน้องเนี่ยโอ้ลืมถามซื้อ
โอ้ พ่อเป็นคนไหวอีพ่อ
ซื้อหยังซื้อหยัง มาบอกแม่ก่อนแล้วเร็ว
บัก
ซื้อบักลาซื้อหยังครับ
เยอะแยะครับ
เยอะแยะ
เยอะแยะ
โอ้ยบักเยอะแยะ โอ้ย พ่อเดียว พ่อมึงสิอย่างไม่เห็นงานอยู่นี่
อ่อนครับ
พ่อใหญ่ บักผีโจคุยมึงจะได้มีลูกบักเยอะแยะ
ลูกพ่อใหญ่อ่อนกิโลศูนย์ตัวเนี่ย
ลูก พ่อใหญ่อ่อนกิโลศูนย์ตัวนี้
อันนี้บ่รู้ได้บ่ได้นัดกันค่ะ
มองจัก
บ่รู้อีหลีได้นี่
เอาบัดพอมึงคือบ่หนามึนพันนี่
ละ มึงไปเว้าสู้แม่มึงฟังหน่อยละวานพอมึงมีเมียใหม่อยู่นี่
ไผล่ะเมียเล่าไผล่ะ
ไม่ใช่หวึงเด้
อย่าว่าถอ
โมเมน มันเป็นหมู่กันซื้อๆหาเขาหาน้ำ ปาด อันลูกตาอ่อนอันที่จริงแล้วคอนว้อยเฮานี่อยู่ทางกิโลศูนย์นี่หลายคนเด้
โอ้ อืม
แถวบ้านไม่